ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ่เฮ็ดบ่ได้ Thai tube channel นะครับเด้อ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งงานเทครับผม เททางอันวัดครับผม อยู่บ้านห้วยเดื่อครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มาซอยเพิ่นเทครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับ เบิดปูนไปแล้ว เบิด 20 กว่าคิวครับผม 20 คิวครับ ถือว่าเรียบร้อยด้วยดีครับผม หลังจากนี้ก็สิกลับบ้านครับ ระยะทาง 50 กิโลครับ มาทำงานครับผม บรรยากาศครับผม วัดเพิ่งสร้างใหม่ หลายปีแล้วบ่วัดนี่
ฮะ ปีนิด
ๆ ปีนิดๆ อ๋อ เพิ่งสร้างใหม่ได้ปีปลายๆ ครับผม แสงแดด ก็น่าอยู่อยู่ครับผม น่ามาบวชอยู่ครับ <laughs> อยู่กลางหุบเขา <laughs> นี่ครับทางครับผม นี่ก็เป็นสระ มันแห้งแล้วบ่ฮะ
ก็เหยียบได้แล้วล่ะ
อ๋อ มีน้ำยาหน่วงอยู่เนาะ แห้งเร็วอยู่ดอก นี่ครับ พระอาจารย์ก็มารอเบิ่งครับผม รอเบิ่งผลงานครับ กันลื่นครับผมนี่
น่าจะสายยางนะครับ
<laughs> มันพญานาคบ่ครับผม
<laughs> ลากสายยางนะ
พญานาคมาเทปูนบ่ <laughs> อีหยังบ่
แม่นบ่ฮึ แม่นลากสายยางบ่
แม่นบ่
งู
ลากสายยางมันไปไหนเนี่ย
น่าจะงูนะ ห้อย น่าจะงูนะ นี่ครับ เพิ่งสร้างใหม่ครับผม เป็นวัดสาขาของวัดโพธิสมภรณ์ครับผม อุดรธานีครับ สาขาย่อยเพิ่น เพิ่นอุปถัมภ์ครับผมนะครับ เฮ็ดดีแล้ว นี่วัดปีหนึ่งครับผมนี่ วัดปีปลายได้ ส่ำก็ถือว่าโอเคครับ แจ๋วมากครับผม ทางน้องพี่ครับผมบัดนี้ครับ โอ้ เหลือเททางรอบอยู่ครับผม นี่ครับ ทางปาดปูนครับ ฮะ แล้วละบ่น่ะ เอาไปใส่ ข้างหน้าพี่บอก นี่